โอเคเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ
แม่ไปหาน้องวอลุ่มยัง น้องวอลุ่ม น้องวอลุ่มแหม สามปัญหาหนู กูเงินหลาย อีหลี
สวัสดีครับ ฝนตกบ่ บ่ตกครับแม่ อากาศดีครับมื้อนี้ครับ สวัสดีพี่เพนนะครับ หนาวบ่ บ่หนาวครับ อากาศร้อนร้อนแหน่จักหน่อย อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวคือจั่ง ฝนสิตกแต่ว่าก็บ่ตกดอกพี่น้อง ว่าสิวัด เออ ลงผิว มาเด้อพี่น้องอุดรครับ อยู่แถวในเมืองเลยนะครับ ในเมืองอุดรเลย แถว บ้านอิหยังเกาะ บ้านนั้น บ้านบ่อน้ำ สวัสดีครับ บ้านบ่อน้ำ บ้านบ่อน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดร แถวบ้านเหลื่อมครับ เพิ่นว่า ตำบลบ้านเหลื่อม คิดถึงบูธว่าซั่น สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทักทายกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ มันหมานว่าซั่น สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาให้กำลังใจกันหลายหลายเด้อมื้อนี้เด้อ มื้ออื่นพี่น้องสารคามพ้อกันนะครับ พ้อกันเด้อพี่น้องสารคามมื้ออื่นนะครับ เออ บ่ทันได้เจอตัวเป็นเป็นอยู่ มากทมเจอกันครับ ครับผม สวัสดีพี่ชัชรินนะครับ หาวหาวม่วนม่วนเด้อมื้อนี้ ก็สิเป็น มันก็หาวบ่ได้เนาะ มันเป็น มันก็เป็นบทอันนี้เนาะ บ่ก็ คัน คันเป็นงานแบบว่า งานนอกก็สิห้าวอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นงานแบบว่า เออ ในวงเพิ่นก็ต้องเล่น เล่นเฮ็ดตามบทตามบาทเนาะพี่น้องเนาะ <chuckles> ขอบคุณครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ ลงผิวก่อน บ่ลงก็บ่ได้เดะ แดด โอ้ แดดพะนะ ไฟแรง
ฮัลโหล
ไฟแรงมันจะทำให้
ได้ไหม
ผิวแล่
ได้ไหมอ่ะ
ปวดแขว ปวด โอ๊ย ปวด ปวดอีหลีเดะพี่น้องมันนั่น
ต้องไปซื้อที่ไหนอ่ะ
กินหยังก็บ่ค่อยได้แหม มัน กินหยังก็บ่แซ่บ
หรอ
มันกินหยังบ่ได้อะ กินได้อยู่แต่กินบ่แซ่บ
เธอห้องอ่ะห้องเบอร์สิบไม่มีคนอยู่แล้วเนี่ย
สวัสดีพ่อโมดนะครับ
แล้วเอาเธอไปอยู่ใช่ไหม โอเคห้องหนึ่งก่อนเธอไม่ได้ห้องก็เรา
จน
ข่าวว่า
สิบเจ็ดเจอกันโคราชครับผม
ฉันนึกว่าเธอไม่รู้ไม่รู้สรอกก็เลยโทรหาเธอเมื่อเช้าแต่เธอไม่รับสายฉัน
จัดฟันแล้วยิ้มนะจ๊ะว่าซั้น
แล้วของเขาไม่ได้ใช่ไหม
อีอ้วน บ่จัดก็ยิ้มคือเก่านั่นล่ะ
เอางั้นเธอ งั้นเธอก็สั่งเลย
จัดญ้อนว่าแข้วมันห่าง ไปจัดมารอบหนึ่งแล้วทีนี้เว้นไว้ประมาณสามปี
สั่งลงสั่งลงบ้านเขาก็ได้แล้วเดี๋ยวเธอทักมาหาที่อยู่บ้านเขาเพราะมันจะเข้าบ้านวันที่เท่าไหร่ยี่สิบห้า
มันห่างออกมันห่าง แข้วห่างแล้วทีนี้มันก็ ก็เลยจัดให้มันชิดกันครับ ชิดกันแล้วก็จั่งสิเอาออก
เออได้ได้ได้เธองั้นเธอสั่งเลย
แล้วก็ใส่รีเทนเนอร์นะครับ
เท่าไหร่ก็บอกเขา
แล้วก็เวลาที่ แข้วห่างแล้วมันก็บ่กล้ายิ้มจั่งซี้นะพี่น้อง มันบ่กล้ายิ้มกล้าหัวก็เลยแบบ ไม่มีความมั่นใจก็เลย เออ เสริมความมั่นใจเจ้าของแหน่จักหน่อย ทักทายค่ะไหนชุดใหม่ว่าซั้น ชุดใหม่ไหนพี่ฟิล์มยังไม่มีนะครับ ยังไม่ได้นะครับชุดใหม่ ชุดใหม่บ่ทันได้ได้ แข้วเหล็กแล้ว วงการจัดฟันนั่นเข้าแล้วออกยาก สวัสดีพี่ปอนะครับ คิดฮอดเด้อพี่ปอเด้อ กำลังไปเด้อพี่น้อง อั่น ทีมงานแม่น้อยอุดรครับ มาเด้อมาเด้อ ยินดีต้อนรับครับ ยินดีต้อนรับ มาหาลูกหาเต้า กำลังไปจ้าว่าซั้นครับผม ผู้ใดมาแล้วก็เข้ามาทักทายกันเด้อ อยู่เต็นท์ใหญ่พี่น้องเด้อ ขอบคุณสำหรับแนวกิน แนวกินจากพี่นุชพี่ส้มนะครับ แต่ว่ากินกินบ่ได้เอ้ยพี่นุชเอ้ยเสียดาย ว่าสิมากินตำบักหุ่งแซ่บๆกินบ่ได้ปวดแข้ว พรุ่งนี้มาหาแหน่มากินข้าวอยู่นี่ <laughs> ได้ได้ได้อ้วนได้ เจอกันร้อยเอ็ดยี่ยี่สิบสี่พี่น้อง เอ่อเมื่อวดีเด้อครับทุ่งเขาหลวงเด้อยิ้มซีพอกันนะครับ พี่น้องร้อยเอ็ด
ไหลดีดีนะ มันไปอาบน้ำไปหาน้ำเมื่อไหร่ ไหลก็จอดจอด
ไม่อยากเข้าห้องน้ำแต่ว่า
เข้าห้องน้ำด้วยดีสะดวกสบาย
แก้แก้คนนั้น
เข้าห้องน้ำ
หลังเวทีเลยได้หรอ
เป็นอย่างกับหมอลำเป็นอย่าง
ขึ้นไลน์เนาะจ้ะ
น้ำอะไรพอ
ไหลอยู่กับไหล ได้เหี่ยวก็กันนะ
เป็นแต่
ว่าเป็นตาผู้อุ่น
เป็นตาคือบ่ล่ะ
ใจเถอะ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไหล
<laughs> สวัสดีครับคุณครูครับ ว่าสิมากินตำบักหุ่งแซ่บๆก็บ่ได้กินจ้อยพี่สมเอ้ย ไปนั่งกินกับพ่อปลาได้สาม <laughs> ได้สามคำเท่านั้นแหล้ว ก็เลยย่างไปซื้อนมอยู่เซเว่นบ่แล้วนมคือเก่า แสดงไปอ้ายยังครับประมาณสามทุ่มนะครับพี่น้องครับสามทุ่ม เวลาปกตินะครับ สอดแจ้งคือเก่ามื้อนี้ มาให้นำกันเด้อลำเรื่อง มาโศกใส่กัน ผู้ทั้งล่างกับผู้ทั้งเทิง สวัสดีพี่อ้อม ใส่เหล็กแล้ว บ้านฮักแพงจะขึ้นบ้านใหม่แล้ว แล้วขอเบียร์สองละ <laughs> บ่ยากเลยพี่ปิม บ้านฮักแพงบ่ยากเลย ผู้ใดอยากเข้าร่วมบ้านกลุ่มบ้านเด้อทักมาหาบูเดี๋ยวบูสิดึงเข้ากลุ่มนะครับ บ้านฮักแพงจักรพันธ์ลำเพลินนะครับ อันหมานครับ วันนี้ไปสร้างน้ำหนักตกใจห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ด
เอาไว้เอาไว้
สวัสดีเมตตี้นะครับ
เอาไว้ดีไซน์
รอโจ๊กแม่กำลังไปส่งขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ส้มขอบคุณพี่นุชด้วยนะครับ
ของผู้ใด
ก็กินกินได้แต่แน่งอย่างเดียวก็สิกินได้แต่ องุ่น <laughs> กินได้แต่องุ่นนั่นแหละ ก็สิกินแต่องุ่น ผลไม้
บอกเลยว่าปากแข็งคนสมัยเรียกเรียน
ยิ้มให้เบิ่งแหน่ สวัสดีพี่ตาลครับ มาเบิ่งเองเด้อยิ้มเดี๋ยวสิยิ้มให้เบิ่งมื้อ มื้อแลงนี่ สิยิ้มคักคักเบิ่งมื้อแลงผู้ใดอยากให้ยิ้ม หน้ายาก แม่ แม่มาลืมบอก เอ้าแม่มาบ่ <laughs> อีแม่มาบ่ อีแม่ตี้มาบ่ แม่ตี้อยู่ไส
พี่เตียเมตีแล้วหลอกลวง ผมว่าที่ฉันกับแม่ที่ม้วนมาก่อน
เลาไปไสเลาอยู่ไส ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้องเด้อ สิบเจ็ดปูสาดให้แหน่เด้อว่าซั้น โอเคครับ เดี๋ยวปูสาดให้พี่น้องโคราช กู้เงินซื้อ iPhone โอ๊ย มันยังไม่ออกไม่ใช่เหรอพี่อ้อม กว่าสิมาฮอดไทยเจ้านั่น กว่าจะมาถึงไทย อันนี้ก็ใช้งวดบ่ทันได้หมดอยู่ อยากได้ อยากได้อันใหม่ <laughs> เครื่องนี้ก็ทันได้ใช้งวดเบิดอยู่ ยังอยากได้เครื่องใหม่ ว่าไป <laughs> โอ๊ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ยิ้มละห้าร้อยนะมัน วันนี้พี่ปิมจะเสียสักประมาณ ประมาณหลักหมื่นนะครับ ค่ายิ้ม ยิ้มละห้าร้อย มื้อนี้สิยิ้มแบบว่า พี่ปิมต้องเสียประมาณห้าหมื่นน่ะมื้อนี้ แต่ค่ายิ้มข้อย พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวจะไปแต่งตัวแล้ว สิบแปดจะมาหาพี่บูธว่าซั่นครับผม พี่กล้วยไปไสพี่บูธอยู่นี่แหละครับ อยู่นำกันนี่แหละครับ พี่กล้วยก็อยู่นี่แหละครับ มาเด้อพี่น้องอุดรนะครับ อย่าให้เว้ายากหลาย มาหากันแหน่ แม่นล่ะครับ ตัดแข้วจัดแข้ว อย่าให้เว้ายาก มาหากันแหน่ มาอยู่ มาไกลกันปานนี้ คันบ่มานี่ก็สิเครียดอยู่ ขอบคุณครับ วัดตัวตัดชุดเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวบูธวัดให้บูธลืมเอาสายมา มันมีคนวัดให้อยู่แต่ว่าบูธลืมเอาสายมา ยิ้มละพันยิ้มใหญ่ๆตอนนี้พอหมด <laughs> พี่พี่นุช พี่นุชก็เกย์ครับแต่ว่าพี่นุชแหม ยิ้มได้เนาะวันนี้เนาะ <laughs> มีความมั่นใจขึ้นมากครับท่าน มีความมั่นใจขึ้นมากครับ หลังจากแข้วห่างไปโดนนะครับ แข้วห่างก็เลยบ่กล้ายิ้มยิ้ม บ่กล้ายิ้มหลาย แข้วมันห่าง วันนี้ก็สิยิ้มได้แล้วนะครับ แล้วสิยิ้มให้เบิ่งผู้ใดอยากเห็นก็มาเบิ่งเด้อหน้าเวทียิ้มให้เบิ่ง ขอบคุณสำหรับค่ากับข้าวนะครับพี่นุชครับ เอาไว้นี่ก่อนเนาะพี่นุชเนาะ มันกินบ่ทันได้ได้มันกินหยังบ่ทันได้ได้ตอนนี้ <laughs> เอาไว้นี่ก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มื้ออื่นพี่น้องสารคามเด้อมาให้กำลังใจกัน สารคามนะครับ กินดีๆไหม ว่า เอ้า ว่าสิมากินตำบักหุ่ง ตำกุ้งสด ตำทะเลแซ่บแซ่บมื้อนี้ ปวดแข้วบ่ได้กินจ้อย สมน้ำหน้าเจ้าของ หาแต่เรื่องใส่เจ้าของตั่วนี้ อย่าหาทำ สวัสดีน้องมายนะครับ ปวดแข้วพี่น้องปวดแข้ว วันที่ยี่สิบเจอกันไหมเอกครับผม เจอกันครับพี่สลันครับ สวัสดีพี่เต้ยผ่องใสนะครับ ขอบคุณสำหรับ อ่า พวงมาลัยเด้อนะครับพี่เต้ยนะครับ ตั้ง อัน ตั้งแต่มื้อ อั่น มื้อใดล่ะ มื้อ อั่น มื้ออยู่หลังมอนะครับ ขอบคุณหลายหลายเด้อนะครับพี่เต้ย ได้ฟีลคักเด้อมื้อหลังมออะ <laughs> ได้ฟีลคักเด้อมื้อ มื้ออยู่หลังมอ <laughs> ขอบคุณครับ ตาลอยลงสีไตจักหน่อย โอเค โอเคครับพี่ต่าย เดี๋ยวลงสีไตจักหน่อยก่อน สร้างเพิ่นท้วงมาแล้วตาลอยว่าซั้น อ่า ลงตายจักหน่อยก่อน ตาลอยคอยแฟนอยู่ต่างแดนแสนปวดหัวใจ ตามันลอยว่าซั่น เดี๋ยวลง เดี๋ยวลงตานิดนึงนะครับ ได้ไปพี่ใต้ได้ไป มินิหลังมอบูธแสดงสนุกบักคักเขาขากับพี่แม่ได้ดีมากขอบคุณครับขอบคุณนะครับ มาอยู่หลังมอพากันได้ฟีลคักเด้อกับพี่แม่นเด้อเอาอยู่ว่าซั่น ม่วนว่าซั่น <laughs> พี่น้องก็ม่วนนำโสตายครับพี่น้องเอ้ยม่วนคักครับเมื่ออยู่หลังมอ คันผู้ใดมีการมีงานนะครับรับเชิญก็อย่าลืมเด้อนะครับรับคือเก่านะครับ กินทุกมื้อ ต้องกินทุกมื้อแล้วล่ะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้พี่ตาลไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> รู้ยังไม่ <laughs> โอ้ขอบคุณครับ เขินไม่กล้าขอไปถ่ายรูปมามาครับมาครับมาเด้ออยู่หลังเวทีครับอยู่เต็นท์ใหญ่เลย ตาลเอานี่ให้ป้าป๋าหน่อยเร็ว ไอ ของพี่เต้ฝากมา เข้มไว้ก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง <laughs> ใช่ไหมพี่พี่ต่ายใช่ไหมต้องเข้มไว้ก่อน ฮะ ขอบคุณเพิ่นแหน่ปล่อยเพิ่นนอนหลับแหน่
มันกินหลายอยู่
เออ ขอบคุณแล้วแหน่ปล่อยเรานอนหลับแหน่ สวัสดีพี่รัตดานะครับ หมอลำฝนตกบ่บ่ตกครับผม บ่ตกครับมื้อนี้บ่ตกจั่งใดก็บ่ตก <laughs> บ่ตกดอกมื้อนี้ กระจก กระจกสิหล่นอ้าย แชตบ่อ่านเนาะศูนย์ว่าซั่น ผู้ใดซั้นน่ะ อ่านแชตให้เขาแหน่เขาสิ เออ เอา นั่นล่ะผู้ซื้อฝากนั่นล่ะ <laughs> พอให้เพิ่นนอนหลับแหน่ <laughs> เอ้า บ่ได้แชตมาบ่ ทำไมใจร้ายจังเลยอ่ะ
เออแล้วก็ยกเลิกชอบยกเลิกมากตอนนี้น่ะเบื่อมากเลย
เออ
จะตรงชักตรงทักอะไร
เขาว่าเอ้า ป๊าป๋าว่าทักมาแล้วยกเลิกคืออะไรน่ะ งงมากเลย
ไม่ใช่แต่ป้าป๋าหรอกฉันก็เหมือนกัน
<laughs>
เราจะยกเลิกทำไมไม่เข้าใจไหม
เออ ส่งมาแล้วก็ยกเลิกคือหยัง เออเขาว่าบ่เป็นคนจริงว่าซั่น
ก็ว่าบนจริงดิ
ได้ยินบ่ผู้ลางคนนั่น มื้อนี้ยิ้มเป็นตา <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ <laughs> ข้อยตั้งที่นางร้อง ต้องให้อีกผู้หนึ่งร้องเด้ ต้องให้อีกผู้หนึ่งร้องเด้บ่แม่นข้อยร้องเด้ข้อยนั่งที่นางร้อง <laughs> ครับผมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เป็นตาได้ไปใส่สูทไป
เอาสิถ่าเขาเห็นอย่างบอกว่าไปไซถ่าโลดโอ้ยบอกนี่แม่
โอเค โอเคครับกลับไปครับ
เฮด้ามากเฮด้าเนาะ
มักเห็นหน้าได้นะ ไปแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปใส่สูทก่อน
ถือไปน้ำนั่นน่ะไปใส่พร้อมนั่นน่ะไป
บ่บ่